สวัสดีครับนะฮะดูดวงเดือนกันยายนนะครับปี2563นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภครับนะชาวราศีพฤษภเนี่ยนะฮะการเงินนะฮะอยู่ใน ภาวะที่ค่อนข้างแย่มากนะครับ ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับแต่นะครับในเดือนกันยานี้นะครับดาวราหูนะครับที่อยู่ภพการเงินที่อยู่มานาน ปีกว่าแล้วเนี่ยนะครับจะย้ายราศีแล้วนะครับทำให้ภพการเงินเนี่ยจะเริ่มเคลียร์ขึ้น นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ต้องมีรายจ่ายเยอะนะครับในเรื่องของงานนะครับงานที่ ต้องมีรายจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอาจจะเดินทางไกลกว่าเดิมหรือมีรายจ่ายจากการทำงานที่มากกว่าเดิมหมดไปกับงานซะเยอะ นะครับแต่พอดาวราหูย้ายนะฮะซึ่งเกิดขึ้นในเดือนกันยานะครับประมาณ วันที่10นะครับภพการเงินก็จะเคลียร์ขึ้นนะครับก็ทำให้สามารถที่จะจัดการในเรื่องการเงินได้ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ต้นเดือนนะฮะจนถึงวันที่10นะครับก็ยังจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะมีรายจ่ายจากเพศตรงข้ามคู่นะคนในครอบครัวหรือหุ้นส่วนลูกจ้างบริวารนะในช่วงต้นเดือนนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงก็อาจจะมีเรื่องจาก การเจ็บป่วยของพังนะฮะซึ่งมาจากคนอื่นนะครับซึ่งมาจากคนใกล้ตัวนะครับซึ่งทำให้เราต้องมีรายจ่ายมากขึ้นนะฮะในช่วงประมาณต้นนะครับจนถึงวันที่10กันยานะครับแต่ถ้าเลยวันที่10ไปแล้วนะฮะการเงินก็จะโอเคขึ้นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการงาน นะฮะ <coughs> การงานก็เป็นจังหวะที่เริ่มจะดีขึ้นนะฮะเริ่มจะดีขึ้นการงานเริ่มคล่องตัวขึ้นนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับรายจ่ายเริ่มโอเคขึ้นนะครับแล้วลักษณะงานก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยน <coughs> นะครับปรับเปลี่ยนให้ได้อยู่ในส่วนที่โอเคขึ้น นะฮะค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับหรือได้อยู่ใน ลักษณะของงานที่เราชอบมากขึ้นนะฮะปัญหาที่เกิดจากงานจากที่ผ่านมาเนี่ยมันจะค่อนข้างบรรเทาเยอะนะสำหรับราศี พฤษภนี้ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนมากในเรื่องของการงานการเงินนะครับในเดือนกันยายนนี้นะเรียกว่าพลิกชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับคือจากที่ มีปัญหาอยู่ ก็เริ่มที่จะดีขึ้นจากเงินฝืดก็กลายเป็นเงินคล่องนะจากงานที่ค่อนข้างสับสนนะครับหาทางออกยากมันก็เริ่มที่จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ถือว่า เป็นเดือนที่ดีเลยนะครับของชาวราศีพฤษภ นะครับ ในเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพก็ไม่ได้ค่อยมีปัญหามากนักนะครับเพียงแต่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับปัญหาสุขภาพจากคนใกล้ตัวบุตรนะครับหรือคู่ นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ไม่ดีเลยดีกว่านะครับก็คือ เพศตรงข้ามนะครับเอาปัญหามาให้นะครับในกรณีมีคู่ในช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ คู่เข้ามาแล้วก็ทำให้เสียซะมากกว่าทำให้เสริม นะฮะก็เป็นช่วงที่คู่เนี่ยนะฮะทำให้เสีย นะครับก็มีหลายอย่างนะครับถ้าคนที่กำลังโสดอยู่แล้วเจอคู่หรือคนเข้ามาในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะ เจอคู่ที่ ไม่โอเคมากนักแต่ในกรณีที่กำลังยังคุยอยู่กับ คุยกันทางออนไลน์หรือไม่ค่อยได้เจอกันนะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ในกรณีถ้าสมมุติว่ามีใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับแล้วตัดสินใจคบกันเลยนะครับในเดือนนี้ก็ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดจากคู่ได้นะก็ระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เราคาดไม่ถึง หรือมีความลับบางอย่างซึ่งเราไม่รู้นะซึ่งทำให้เราเสียหายได้ในภายหลังนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของความรักนะฮะซึ่งในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนก็ยัง ไม่ค่อยโอเคมากนัก นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าถ้าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นจังหวะที่จะมีการพลิกชีวิตกันเลยในเดือนนี้นะทั้งเรื่องการงานนะครับและก็เรื่องการเงินนะฮะสุขภาพอะไรก็ไม่น่าเป็นห่วงที่ระมัดระวังนะฮะก็คือเรื่องของเพศตรงข้าม นะฮะเพศตรงข้ามให้ระมัดระวังนะครับสำหรับเดือนนี้นะฮะของชาวราศีพฤษภนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดถูกใจนะฮะแล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Morjoop ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ